อุ้ย อ้อมได้กินหมูปิ้งสองไม้เองอะเชฟ
วันนี้นะครับจะพามากินที่สุดของหมูปิ้งในระยองที่สุดของหมูปิ้งในระยอง ก็ต้องบอกเลยนะหมูปิ้งกึ๋นตับโอ้โหอร่อยมากแล้วข้าวเหนียวอย่างนุ่มเลยอ่ะเห็นร้านเล็กๆแบบนี้นะครับ ร้านเจ้ไก่หมูย่างเปิดมา30กว่าปีแล้ว เขาขายตั้งแต่5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะครับเวลาเจ๊เขาตั้งร้านนะเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะมาต่อแถวกันยาวเลยเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะ ไปต่อคิวด้วยไม่งั้นไม่ได้กิน
สั่งไว้ยังเชฟสั่งไว้ยัง
สั่งไว้แล้วเดี๋ยวของผมขอหมู6ไม้ กึ๋น4ตับ2นะครับแล้วก็ข้าวเหนียว2นะครับแต่ไม่ต่อคิวเขาก็ยังไม่ทำให้นะ
อ๋อนึกว่าได้แล้ว
ไม่ได้คือเดี๋ยวเราต้องสั่งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเนี่ยลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้กินนะเพราะว่าคิวจะยาวมากๆเลยร้านนี้นะครับเขาขายหมูย่างมา30กว่าปีเขาขายตั้งแต่5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพอตั้งร้านเสร็จอะไรเสร็จเริ่มย่างนะควันเริ่มขโมงนะ ลูกค้าจะเริ่มมาต่อแถวแล้วแบบอร่อยมากอร่อยแล้วชอบข้าวเหนียวเขามากเลยข้าวเหนียวเขานุ่มมากเลย
เท่าไหร่คะ โอ๊ยไม่เอาค่ะ ไม่เอาป้าไก่งั้นเดี๋ยวหนูมาจ่ายหนูนับไม้ได้เมื่อวานหนูเคยซื้อไปแล้ว ไม่เอา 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 เรารู้ว่าหมูไม้ละ5 บาทนะคะเราสั่ง10 ไม้ก็เป็น50แล้วก็เครื่องในไม้ละ6 บาททั้งหมดเป็น6 ไม้ 6 ไม้ก็6636ใช่ไหมคะเชฟ6636เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวเมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้50
50กับ36เป็น86
86
แล้วก็ข้าวเหนียวอีก10 บาทก็เป็น96 บาท
96บาทให้ป้า 100
เดี๋ยวเราไปสแกนจ่ายใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปสแกนจ่ายนะคะ
งั้นก็ไปสแกนจ่ายได้เลยบอกว่าป้าไม่เป็นไรไม่เกี่ยว
ได้ค่ะ
เราไม่กินฟรี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสแกนจ่ายก่อนนะคะ
โอเค เราจะไปหาที่นั่งกินแล้วก็เดี๋ยว
เรานั่งตรงนู้นได้ปะ
ใช่เฮ้ยนี่มัน
<laughs> เรานั่งตรงนู้นได้ปะ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราหาที่นั่งกินแถวนี้แหละเนี่ยแถวเนี้ยยืนกินก็ได้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันแล้วนะครับ
อยากกินมาก กินเลยนะ
กินเลยฮะกินเลย อ๋ออันนี้ตับนะครับอันนี้ตับ
เป็นไงคะ เป็นไงตับนุ่มใช่ไหม
คือพวกหมูปิ้งนะครับ หมูย่างตับย่างพวกเนี้ย คือรสชาติจะต้องแบบหวานนำ มันจะอร่อย หวานนำแต่ว่าไม่ใช่หวานอย่างเดียวมันต้องมีแบบมีเค็มมีหอมเครื่องเทศ
หอมไหมของเขาหอมไหม
หอมอร่อยเลยล่ะ
ไหนขอชิมหมูปิ้งก่อน
อร่อยมาก
นี่นะคะหมูปิ้งค่ะ จะไม้ละ5 บาทนะคะ
อร่อย ตับเขาย่างกำลังดีคือแบบว่าไม่แห้ง
เล็บ อร่อยอ่ะ
ข้าวเหนียวต้องบอกว่าข้าวเหนียวร้อนมากเอ้ยไม่ใช่ ข้าวเหนียวนุ่มมาก
ร้อนด้วยค่ะนุ่มด้วยค่ะ
ร้อน
เป็นไงมั่ง
โคตรอร่อยอ่ะ คือหมูปิ้งปัจจุบันมันจะมีแบบเป็นหมูปิ้งที่แบบว่าเหมือนกับเอาหมูบดอ่ะมาปรุงรสแล้วก็ทำเป็นแผ่นๆ
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยคือเป็นหมูชิ้นๆแล้วก็ รสชาติการหมักเขาแบบเข้าเนื้ออร่อยมาก
หอมเครื่องเทศ
ใช่หอมมาก
นี่แล้วข้าวเหนียวเขานะคะเขาใส่อะไรนะเชฟเขาเรียกอะไรนะ
ถั่วเขียวซีก
ถั่วเขียวซี่ใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียว5 บาทไม่แพงแล้วเมื่อวานอ่ะเราซื้อไปแล้วรอบนึง
ใช่
คือเอาไว้ข้างนอกอ่ะนุ่มนานมาก
จะบอกว่า หมูปิ้งเขาอ่ะ มีกลิ่นหอมออกมาเลยอ่ะขนาดอยู่ในถุงนะ นั่งทำงานอยู่ที่สตูอะค่ะแล้วหมูปิ้งอยู่ข้างๆขนาดผูกถุงนะเชฟกลิ่นแบบออกมาเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ที่นี่นะคะกลิ่นเขาจะไม่แข็งแล้วก็ มีความที่แบบเคี้ยวไปแล้วมันกรึบๆอะเชฟ
กรอบกรอบ
มันกรอบแล้วมันกรึบๆข้างในอะบอกไม่ถูกอะแต่มันเป็นชิ้นใหญ่แบบกัดแล้วได้ความกรึบๆอะค่ะไม่ได้แบบว่าแห้งๆแข็งๆอะ
อืม อืม อืม
อย่างนั้นอะ
ก็จัดไปเต็มๆเลยครับอิ่มแล้วเดี๋ยวเรา ต้องบอกหน่อยว่าร้านก็อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเผื่อมากันไม่เจอนะก็ถ้าเกิดจากสุขุมวิทนะครับวิ่งมาเนี่ยที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทางโรงพยาบาลระยองนะสังเกตขวามือถ้าเกิดเห็นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามานิดเดียวเนี่ยร้านเจ๊ไก่หมูย่างเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายมืออยู่ตรงสาย3ปากซอย1นะครับอยู่ตรงหัวมุมเลยหน้าร้านอารีสังฆภัณฑ์นะครับ
ตอนเช้าขายที่ตลาดแม่แดงหน้าตลาดแม่แดงแล้วก็ตอนเย็นเราจะขายตรงนี้
แล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นหมูย่างโบราณที่แบบว่าเป็นหมูย่างเตาถ่านนะตอนนี้จะหายากละส่วนมากก็จะเป็นเตาอะไรเตาแก๊สแต่อันนี้เป็นเตาถ่านแล้วแบบเวลาย่างหอมมากๆมาเนี่ย5 โมงถึงทุ่มเนี่ยเจ๊ไก่ไม่ได้หยุดอ่ะคือคนมาต่อแถวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้ดีนะ5 โมงเนี่ยเริ่มมาเลยครับแล้วก็มาเตรียมสั่งเจ๊ไก่ไว้ได้เลยนะครับถ้าหมดเร็วก็กลับก่อน
ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะสำหรับหมูย่างนะคะเตาถ่าน
ครับ ไม้ละ5 บาท6 บาท คือไม่แพงครับอร่อยมากๆแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดระยองเลยเนาะถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวระยองแล้วอยากจะกินหมูย่างที่แบบว่าสุดอ่ะต้องมาร้านนี้นะอันนี้แนะนำเลยนะครับหาไม่ยากด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef นะครับแล้วก็ที่
เพจสอนทำอาหารบายเชฟขวัญค่ะ
ครับ TikTok
เชฟขวัญ EngiChef ค่ะ
NG Chef อย่างเดียว <laughs> TikTok NG Chef อย่างเดียวนะครับ
<laughs>
ก็ถ้าเกิดใครที่อยากให้ไปรีวิวที่ไหนก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ
วันนี้ ลาไปแค่นี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย